ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชุดละ 600 เยนค่ะ ก็จะมีเซตน้ำชาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นโมจิย่างชิ้นเล็กๆเนี่ย อยู่ที่ จูนิจูจิ 11 ไม้เล็กนะคะ ซึ่งไม้หนึ่งมันน้อยมากเลยค่ะ
あ、大丈夫です。はい、はい、大丈夫です。
รสชาติก็คือโมจิก็คือแป้งคือข้าวเหนียวใช่ไหมคะข้าวเหนียวตำ ข้าวเหนียวนึ่งก่อนนึ่งเอาไปตำแล้วก็ย่างนะคะแล้วก็ราดด้วย น้ำซอสซึ่งคล้ายๆกับ น้ำตาลเชื่อมอะค่ะหวาน อร่อย ที่ร้านนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้า อิมามิยะจินจะนะคะ ชื่อศาลเจ้าว่าอิมามิยะจินจะค่ะแล้วก็ ร้าน จะมี2ร้าน อยู่ตรงข้ามกันนะคะอยู่ด้านข้างทางเข้าศาลเจ้าค่ะ ซึ่งเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วพัดเคยพาเพื่อนรุ่นพี่นักเรียนไทยในญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะมาทานแล้วแล้วก็เคยถ่ายคลิปไปรอบนึงแล้ว รอบนี้พัดก็เลยเปลี่ยนมาร้านฝั่งตรงข้ามก็คือร้านนี้นะคะก็อยากจะรู้ว่ารสชาติต่างกันยังไงค่ะ เมื่อกี้บอกยังไม่เคลียร์น้ำจิ้มเนี่ย น้ำซอสที่เขาราดมาค่ะมันเป็นรสชาติคล้ายๆ ใครเคยกินกล้วยทับบ้านเราบ้างคะกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง กล้วยดิบอะค่ะปิ้งแล้วก็ทับแล้วก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ราดด้วยน้ำซอสตัวนั้นนั่นนะคะรสชาติเดียวกันเลยมีความหวานประมาณนั้นเลยนะคะ ก็ที่นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มี เป็น signature ของแถวนี้เลยแล้วก็เป็นร้านที่มีอายุยาวนานนานมากไม่รู้ว่ากี่ปีนะคะอาจจะเป็น100ปีนะคะ เพื่อนๆต้องมากันให้ได้นะคะถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่ศาลเจ้าอิมามิยะจินจะกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะอัปเดตปี 2023 ค่ะ นี่นะคะทุกคน ร้านนี้นะคะเคยมาแล้วเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วค่ะวันนี้พัดก็เลยพามาร้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือร้านนี้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังของเรานะคะเป็นทางเข้าอิมามิยะจินจะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ ด้านหลังพัดนี่เป็นประตูทางเข้านะคะ สีแดงค่ะ อากาศเย็นๆก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ช่วงเย็นๆแบบนี้บรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ เราเห็นรังนกเดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย รังนกใหญ่มาก อยู่สูงมากนะคะ นี่ซูมแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวทำเป็นปกตินะคะ คือสูงแบบนี้เลยนะ บรรยากาศรอบๆเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ สวยมาก มุมนี้คือแบบว่า เป็นทางเดินไปนะคะ ระหว่างทางก็จะเป็นแบบว่าเป็นศาลเจ้าให้เราอธิษฐาน มี กระดิ่งให้เราเขย่าด้วยนะคะ มุมนี้สวยมากๆเลยค่ะ เป็น เหมือนศาลาที่อยู่ตรงกลางศาลเจ้านะคะ แล้วก็มีโคมไฟประดับอยู่นะคะ สวย เราจะมีเห็นศาลาคือเป็นเหมือนอาคารหลักของศาลเจ้าที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนเห็นไกลๆตรงนั้น เดี๋ยวซูมเข้าไปข้างในให้ดู ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ที่เขามาอธิษฐานกันนะคะ หยอดเหรียญ โยนเงิน เขย่า แล้วก็อธิษฐานนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ มีกระดิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้ ใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีเชือกไล่ลงมานะคะ แบบนี้ ที่ปลายเชือกนี่ก็จะมีพู่นะคะ เป็นพู่เชือก แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ทุกคนเขาจะโยนเหรียญลงไป แล้วก็ อธิษฐานนะคะ ด้านในก็จะเป็น คือเขาปิดประตูแล้วนะคะ น่าจะเป็นแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ จากมุมด้านหลังพัดนะคะ สวยมากเลย ขนาดยังไม่มืดนะคะ ยังสวยขนาดนี้เลย วันนี้รอบรั้วมินไซนะคะ ก็พาทุกคนมาไกลหน่อยนะคะ พาทุกคนมาเที่ยวศาลเจ้าอิมามิยะจินจะนะคะ แล้วก็เที่ยว ร้านโมจิย่างนะคะ ที่ด้านข้างๆที่พัดพาไปนะคะ จะบอกว่าการมาเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากเราจะได้เรียนรู้ภาษาแล้วอะสิ่งหนึ่งเลยก็คือเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ ที่โรงเรียนเนี่ยเรามีคอร์สสอนวัฒนธรรมนะคะ ช่วงวันศุกร์นะคะ อาจจะเป็นเดือนละประมาณ 2 ครั้งสำหรับนักเรียนที่อยู่ในระดับเลเวลระดับกลางจะสามารถเลือกเรียนได้นะคะ ซึ่งในคอร์สวัฒนธรรมของโรงเรียนเราเนี่ยก็มีสอนหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่น พิธีชงชา การแต่งกิโมโน แม้กระทั่งสอนภาษาคันไซนะคะ คันไซเบนนะคะ ภาษาคันไซนี่ก็เหมือนแบบบ้านเราที่จะเป็นแบบภาษาอีสานภาษาเหนือแบบนั้นเนาะ ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนกัน เขาก็มีภาษากลางที่สอนตามโรงเรียน แล้วก็จะมีภาษาประจำถิ่นในแต่ละภาคของเขาก็เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครมีความฝัน ถ้าใครชื่นชอบญี่ปุ่น ถ้าใครอยากจะมาหาประสบการณ์ อยากจะมาเรียนรู้ภาษาเนี่ย ก็แนะนำจังหวัดเกียวโตเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เพราะว่าที่เกียวโตเนี่ยนอกเหนือจากวัฒนธรรมที่สวยงามแล้ว เขายังมีธรรมชาติที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ perfect เลย ไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำลำธารนะคะ รับรองมาที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนภาษาที่ญี่ปุ่น แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงปรึกษาพี่พัฒน์ได้นะคะ ติดต่อตามด้านนี้ได้เลย มีทั้งระยะสั้นระยะยาวนะคะ แล้วก็เรียนจบแล้วอยากทำงานต่อก็ปรึกษาพี่พัฒน์ได้เช่นกันนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรอบรั้วมินไซค่ะ